เป็นไงไอนวดเก่งไหม
เก่งสิ ไอนวดเก่งมากด้วยนะ เปิดร้านนวดได้เลยด้วย
ถ้าไอนวดเก่งเนี่ย ทำไมยูยังไม่หายเครียดอีกอะ
ไหนไม่ได้เครียดแล้ว ไม่เป็นไรแล้ว
ดีแล้วเพราะถ้ายูเครียดเนี่ย นาโจจะเครียดไปด้วยนะ
ไหนยิ้มแล้ว หายเครียดแล้วจริง
ไม่ต้องมาโกหก แต่ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าไอมีวิธีทำให้ยูหายเครียดได้ด้วย
วิธีอะไร
ชุดนอนไม่ได้นอน
เฮ้ย มันไม่โป๊ไปหรอไอ
ไม่โป๊หรอกนะแค่เซ็กซี่เบาๆ ไม่งั้นจะชื่อชุดนอนไม่ได้นอนหรอ
ไอจะใส่ชุดนี้นอนจริงเหรอ
ใช่ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยของอยู่
ไม่เอา
ไหน
ไม่เอา
ใส่หน่อยนะ
ไม่เอาไม่เอา
นะเดี๋ยวไอใส่ให้
ไม่เอา
ไหนเดี๋ยวไอใส่ให้
ไม่
นะ
ไม่เอา
ใส่นะ
ไม่เอาไอมันโป๊
ไหน
ไม่
จะได้หายเครียดไง
ไม่
มาเร็วมาเร็ว
ไอ ไม่เอาไอไม่ใส่
ไหน น่ารักจะตายไม่เชื่อไอ ว้าว ยูใส่ชุดนี้น่ารักมากเลยรู้ไหม เรามาเซลฟี่กันดีกว่า ไหนๆก็ใส่ชุดคู่กันละ ยิ้มหน่อยสิ
เนี่ย
ไหน ไม่ว่าไนท์กำลังจะเจอกับปัญหาอะไร ไอสัญญาว่าไอจะอยู่ข้างไนท์แล้วก็ ไม่ทิ้งไนท์ไปไหนแน่นอน
ขอบคุณนะไอ ที่อยู่ข้างๆไนท์ตลอด
แต่ว่า เราสองคนใส่ชุดนอนไม่ได้นอนแบบนี้เนี่ย แปลว่าคืนนี้ เราสองคน ไม่ได้นอนใช่ไหม
ทำอะไร ไอ
ทำไมอะ
ทำอะไร
ความรักคืออะไรให้ได้มีคนใฝ่หามากมายจนใครบางคนเลือกจะยอมทิ้งทุกสิ่ง เพื่อให้ได้มันมาทั้งที่ความรักทำให้ใครต้องทรมานทำร้ายใจจนแทบจะเป็นจะตายแต่แล้วก็ยังต้องการ ที่จะครอบครองมันเอาไว้ ต่อให้โดนน้ำแหลมคมทิ่มแทงก็แกล้งแสดงว่าไม่เป็นไร หลอกตัวเองซ้ำๆ